มื้อนี้นุ้ยสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศการส่อนไข่ผำเด้อจ้า ไข่ผำหรือผำที่เป็นพืชน้ำชนิดดอกที่มีขนาดน้อยที่สุดในโลกเลยค่ะ มีลักษณะเม็ดน้อยๆ คล้ายๆ ไข่กุ้งหรือว่าไข่ปลา ไข่ผำมีชื่อภาษาอังกฤษที่เพิ่นเอิ้นว่า Wolffia สามารถกินได้เด้อจ้า จัดเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดเลยเด้อค่ะ นุ้ยบอกเลยว่าประโยชน์ของเพิ่นหลายคักอีหลีค่ะ ไข่ผำจัดว่าเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงคักจ้า มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดเลยเด้อค่ะ และยังมีกรดอะมิโนจำเป็นอีกหลายอย่างเลยเด้อค่ะ ก่อนที่เฮาสิส่อนไข่ผำเม็ดเขียวๆ งามๆ นี่ นุ้ยสิพาทุกคนไปฮู้จักกับอุปกรณ์การส่อนไข่ผำเด้อค่ะ ลักษณะคล้ายๆ สวิงค่ะ ผ้าแยงเฮ็ดปิดปากกลมๆ แบบนี้ แล้วก็มีผ้าขาวยาวๆ จ้า ก่อนสิส่อนเฮาสิเอาเชือกมัดแบบนี้เด้อค่ะ มัดแน่นๆ แล้วก่อนสิลงส่อนนุ้ยก็สิมัดผมให้เรียบร้อยเด้อค่ะ เพื่อว่าเส้นผมของเฮาค่อยบ่ร่วงลงใส่ไข่ผำจ้า แล้วนุ้ยก็สิเอาไม้ไผ่ยาวๆ นี่แหละค่ะ กวาดต้อมไข่ผำให้มาอยู่แจเดียวกันค่ะ เวลาส่อนมันค่อยส่อนง่ายจ้า ตักเอาแบบนี้เลยค่ะ เม็ดสีเขียวงามอีหลีค่ะทุกคนค่ะ นุ้ยบอกเลยว่าไข่ผำนี่นอกจากสิงามแล้ว สีเขียวน่ากิน และก็ประโยชน์หลายอีหลีค่ะ วิธีการส่อนไข่ผำ เฮาก็สิเอาอุปกรณ์นี่ค่ะ ค่อยๆ ตักแบบนี้เด้อจ้า พอตักได้เรียบร้อยแล้ว นุ้ยก็สิเอาไปฮ่อนใส่น้ำค่ะ วิธีการฮ่อนเฮาก็สิฮ่อนแบบนี้เด้อค่ะ เพื่อว่าไข่ผำเม็ดเขียวๆ นี่สิหลุดลงไปในผ้าแยงที่เพิ่นปิดปากไว้นี่ล่ะค่ะ อุปกรณ์การส่อนไข่ผำนี่บอกเลยว่าดีอีหลีค่ะ เป็นภูมิปัญญาของหลวงปู่อยู่วัดป่านี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้พ่อออกแม่ออกมาส่อนไข่ผำค่ะ ก่อนที่นุ้ยสิมาส่อนไข่ผำ นุ้ยก็ขอบูชาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าสระที่ส่อนไข่ผำนี่เป็นสระอยู่วัดป่าเด้อจ้า เป็นไข่ผำที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติที่หลวงปู่เพิ่นดูแลไว้ให้พ่อออกแม่ออก ชาวบ้านอีสานบ้านเฮาได้อยู่ได้กินจ้า เพราะว่าทุกมื้อนี้นุ้ยบอกเลยว่าไข่ผำหายากอีหลีค่ะ ไข่ผำสิเกิดอยู่แหล่งน้ำที่สะอาดอีหลีจ้า แล้วพบได้ที่ตามแหล่งน้ำที่นิ่งเด้อค่ะ เช่นบึงหรือว่าหนองน้ำเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีการส่อน พอส่อนได้แล้วนุ้ยก็สิฮ่อนใส่น้ำแบบนี้ค่ะ ฮ่อนไปฮ่อนมาไข่ผำเม็ดเขียวๆ น้อยๆ ก็สิหลุดลงใส่ผ้าแยงค่ะ แล้วก็สิไปขอนอยู่ในผ้าขาวค่ะ แล้วตอนที่เฮามัดผ้าขาว ก่อนเฮาสิลงส่อน เฮาต้องมัดแน่นๆ เด้อค่ะ ถ้ามัดบ่แน่น เวลาส่อนแล้วมันสิหลุดเหี่ยเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ส่อนแป๊บเดียวนี่ก็ได้หลายเติบเลยค่ะทุกคนค่ะ สีเขียวงามคักอีหลีค่ะ พอส่อนไข่ผำเรียบร้อยแล้ว เฮาต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไปประกอบอาหาร เพราะว่าก็ยังมีฝุ่นหรือว่าความสกปรกที่เจือปนอยู่ในเม็ดไข่ผำเด้อค่ะ บางคนอาจสิเห็นว่าไข่ผำงามแล้วบ่ล้างบ่ได้เด้อค่ะ ต้องล้างทำความสะอาดดีๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ส่อนไข่ผำม่วนคักอีหลีจ้า เพราะว่าไข่ผำหลายคัก นุ้ยส่อนแค่แป๊บเดียวค่ะ เทแค่สองรอบก็ได้เต็มตาแล้วจ้า พอส่อนไข่ผำเรียบร้อยแล้ว นุ้ยก็สิเอาผ้าที่เฮาใส่ส่อนไข่ผำนี่ไปล้างเด้อค่ะ ล้างอุปกรณ์การส่อนให้เรียบร้อยเด้อค่ะ แล้วก็ไปผึ่งไว้ให้แห้งเด้อค่ะ สำหรับคนที่มาส่อนรอบหน้าเพิ่นก็สิได้ใช้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศการส่อนไข่ผำเม็ดงามๆ เขียวๆ แบบนี้ ไผอยากฮู้ว่านุ้ยสิเอาไข่ผำไปเฮ็ดเมนูใด ฝากทุกคนติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า นุ้ยสิเอาไข่ผำมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้ทุกคนได้เบิ่ง แล้วก็วิธีการล้างไข่ผำให้สะอาดจ้า